การจะเลี้ยงปูให้ได้คุณภาพ เลี้ยงปูให้รอด เลี้ยงปูให้ไม่เสียหาย หรือเลี้ยงปูให้ได้ปริมาณเพียงพอเนี่ย สิ่งสำคัญคือเราต้องใส่ใจมันครับ ตามหลักแล้วนักวิชาการเขาจะจัดปูอยู่ในจำพวกของแมลง พวกกลุ่มอาร์โทรปอด ก็คือมีเปลือกแล้วก็มี ขาแปดขาและมีคีม คีมก้ามอีกสองคู่ด้านหน้าไว้ใช้จับอาหาร ปูเนี่ยเวลาเคลื่อนที่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางด้านข้างจะใช้ขาเดินแล้วก็เลาะไป ดังนั้นปูมันจะไม่ไม่เชิงว่าเป็นสัตว์น้ำครับ อาศัยอยู่ในน้ำอาศัยอยู่บนบกได้ อาศัยอยู่ในน้ำได้ ใช้ปอดในการหายใจ แต่ว่าจะไม่สามารถว่ายน้ำได้เหมือนปลา ถ้าน้ำเยอะเนี่ย ถ้าสิบเซนขึ้นไปเนี่ยเราต้องใส่ผ้าฟ้าตะข่ายฟ้า หรือว่าสาหร่ายหางกระรอกผักตบชวาอะไรเงี้ยผักบุ้งอะไรเงี้ยก็พอใช้ได้เพื่อให้เป็นที่เกาะแล้วก็เคลื่อนไหวในการเคลื่อนที่ของปู เพราะว่าถ้าน้ำลึกอย่างเดียวเราเลี้ยงแบบแบบปลาอย่างเงี้ยปูมันจะ ว่ายลำบากเพราะปูไม่ใช่สัตว์ว่ายน้ำปูจะเกาะแล้วเดินไปเหมือนแมงมุมที่ที่ต้องมี ใยหรือมีพื้นที่ให้ปูเดินในเคลื่อนไหวในน้ำได้ครับผม สำหรับการเลี้ยงปูนาเนี่ยมันมันมันก็ไม่ได้ยากเลยครับมันมีหลักมีหลักการง่ายๆก็คือต้องดูแลเอาใจใส่มัน ก็คือมีวิธีการเลี้ยงที่เขานิยมเลี้ยงกันอะมีสองแบบ คือเลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือให้ปูนาอยู่ในดิน ในดินนี่อาจจะเป็นแบบขุดดินมาใส่บ่อหรืออาจจะเป็น เลี้ยงในนาเองก็ได้อันนี้คือวิธีที่หนึ่งก็คือเลี้ยงปูนาแบบธรรมชาติวิธีที่สองก็คือการเลี้ยงปูนาน้ำใส ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงในกระชังวงบ่อซีเมนต์ถังกะละมังได้หมด ซึ่งวิธีการเลี้ยงหลักๆจะมีอยู่สองวิธีการเลี้ยงปูนาแบบธรรมชาติเนี่ยเลี้ยงในในทุ่งนาโดยปกติเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับทุ่งนาเลยเราจะปล่อยน้ำเข้านาปกติแล้วก็ให้ปล่อยปูลงไป ตามจำนวนอัตราที่เหมาะสมหรือว่าตามธรรมชาติตามแหล่งที่เขามีเลยแล้วเราจะกั้นกระเบื้อง เป็นแนวขอบตามคันนาเพื่อไม่ให้ปูหนีเท่านั้นครับผมแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็อาจจะคอยดูไม่ให้น้ำแห้งแล้วก็มีการให้อาหารปู ส่วนใหญ่การเลี้ยงตามทุ่งนาเนี่ยอาหารก็สามารถปูมันจะกิน วัชพืชหรือกินหญ้าหรือกินเศษอาหารที่ลอยมาอยู่ในน้ำในนาอยู่แล้วครับผม อาหารที่เราจะให้เสริมในส่วนใหญ่จะเป็นอาหารปลาดุกหาอะไรเงี้ยก็เราก็สามารถ เอาใส่กระสอบแล้วก็เอาใส่ถังกะละมังไปแล้วก็สามารถหว่านให้ปูกินได้เลยครับผมเรื่องของธรรมชาติอีกแบบนึงจะเป็นจะเป็นแบบการเลี้ยงปูนาโดย โดยการทำบ่อจำลองธรรมชาติ ก็คือจะมีการทำบ่อให้น้ำส่วนนึงอีกส่วนนึงจะเป็นพื้นดินรอบๆวงบ่อน้ำ การขุดน้ำตรงกลางบ่อเนี่ยไม่ต้องขุดลึกมากประมาณว่าลึกแค่หลังท่วมฝ่ามือก็พอปูที่ต้องการจะผสมพันธุ์หรือต้องการต้องการที่จะไปสลัดไข่เนี่ยเขาจะเดินลงไปในน้ำเองหรือต้องการกินอาหารอะไรเงี้ยบางตัวอาจจะไม่กินบนฝั่งก็อาจจะกินไปในน้ำถ้าตัวไหนแบบไม่อยากอยู่น้ำละเขาก็จะปีนขึ้นมาอยู่บนบกดังนั้นรอบๆขอบบ่อดินที่เรากั้นทำเป็นเขตเนี่ยเราก็จะวาง วางกระเบื้องหรือวางอะไรเพื่อให้ปูเข้าไปหลบซ่อน ปูจะรู้สึกปลอดภัย ปูจะเป็นสัตว์ขี้ระแวงง่าย จะปลอดภัยเมื่อมีสิ่งหลบซ่อนหรือมีอะไรที่ปิดหลังเขา แล้วก็หน้าอกเขาต้องสัมผัสกับวัตถุตลอดเวลา เขาถึงจะรู้สึกเขาชอบ สอดครอบแทรกเข้าไปอยู่ในที่แคบๆครับปูสำหรับการเลี้ยงปูแบบน้ำใสเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงในกระชังวงบ่อซีเมนต์หรืออะไรก็ตามแต่ลำดับแรกที่เราต้องทำก่อนเนี่ยก็คือเราต้องทำความสะอาด ภาชนะที่เราจะนำมาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นกระชังวงบ่ออย่างเงี้ยถ้าเป็นวงบ่อซีเมนต์เนี่ยที่ซื้อมาใหม่หรืออะไรเงี้ยเราต้องแช่ก่อน เอาเอาน้ำแช่ไปแล้วก็ใส่ต้นกล้วยใส่อะไรเพื่อลดการกัดของปูน มันจะมีพิษของปูนซีเมนต์อยู่ที่ที่มันมันจะกัดตัวปูหรือทำทำทำอันตรายกับตัวปูได้เราก็ต้องพยายามปรับสภาพโดยการใช้ แล้วแต่ด้วยวิธีการต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น ต้นกล้วยหรืออะไรสับหรือว่าล้างให้สะอาดแช่น้ำไว้เจ็ดวันอะไรก็ตามแต่ ถ้าเป็นกระชังอย่างเงี้ยกระชังผ้าใบอย่างเงี้ยเราก็สามารถล้างพลาสติกล้างกลิ่นอะไรเงี้ยออกได้ครับผม จากนั้นพอเราล้างเสร็จปุ๊บเราก็หาตำแหน่งที่ติดตั้ง กระชังปูสามารถเลี้ยงได้ทั้งกลางแจ้งหรือในร่มหรือว่าในอาคารบ้านเรือนได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้แสงสว่าง ถ้ามีแสงสว่างก็ดีแต่ถ้าถ้าเอาไว้กลางแจ้งเนี่ยต้องระวังเรื่องความร้อนเราก็อาจต้องทำเอามุงสแลมมุงอะไรให้บังแดดนิดหน่อยครับสำหรับระดับน้ำที่ใส่เนี่ย เราก็อาจจะใส่ระดับน้ำลงไป ห้าถึงสิบ เซน สามารถปรับเปลี่ยนได้ระดับ ห้าถึงสิบ เซนเนี่ยตามตัวปูและปริมาณปูที่ใส่ลงไป ปูจะมีความสุขจะกินอาหารดีและพักผ่อนดีเมื่อรู้สึกปลอดภัยเราก็จะใส่ภาชนะให้มันหลบหลีกสาหร่ายหรือผักตบที่ใส่ลงไปเนี่ยนอกจากจะเป็นที่หลบหลีกที่เกาะเกี่ยวที่ให้มันเดินทางใช้ในการ เดินทางเคลื่อนไหวในน้ำเนี่ยมันยังเป็นแหล่งอาหารยามที่เรา ไม่ได้ให้อาหาร ยามที่เรามีภารกิจรัดตัว ในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรไม่ว่าจะเป็นวงบ่อหรือกระชังเนี่ยเราจะใส่ปูลงไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ คู่ครับผม เราจะใส่ปูลงไป สิบถึงยี่สิบ คู่เป็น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 ปูรุ่นก็ตามหรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ตามแต่ถ้าว่าเป็นลูกปูหรือปูอายุไม่เกินหนึ่งเดือนเนี้ยอันนั้นสามารถใส่ได้ได้เต็มที่เลยนอกจากนี้สิ่งที่ต้องคำนวณถึงอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเลี้ยงปูเนี่ยมันจะเป็นน้ำต้องใสต้องสะอาดตลอดเวลาเราจะถ่ายน้ำทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วัน อันนี้อันนี้เป็นเกณฑ์ขั้นต่ำแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราให้อาหารไปปุ๊บแล้วเรามองเห็นว่าวันพรุ่งนี้ อาหารที่ให้มากเกินไปแล้วน้ำทำให้น้ำเสียเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้วันต่อวันทันทีเราไม่ต้องไปรอหรือว่ามีปริมาณปูตายแล้วเกิดเราไม่ได้เห็นเราไม่ได้เก็บออกใน สองถึงสาม วันแล้วมีฟองเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ถ่ายน้ำทันทีเพราะว่าปูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใช้ปอดในการฟอก ถ้าน้ำไม่สะอาดปูก็จะรับเอาสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกายอาจจะยังไม่แสดงอาการทันทีแต่อีก สองถึงสาม วันปูตัวนั้นจะตายหรือปูบ่อน่าจะตาย การเลี้ยงปูระบบน้ำวนเนี่ยข้อดีของมันก็คือน้ำจะวนหมุนเวียนตลอดเวลา น้ำจะไหลจากที่ที่สูงลงสู่ที่ต่ำทำให้เกิด การเติมออกซิเจนลงไปในน้ำตลอดเวลา ข้อดีของมันเนี่ยก็คือ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำแล้วก็ทำให้น้ำไม่นิ่ง ปูจะรู้สึกเหมือนเสมือนว่าอยู่ตามธรรมชาติ เหมือนเป็นการจำลองสภาพแวดล้อมมากกว่าและปูที่ได้ยินเสียงน้ำเสียงเนี้ยนอกจากจะช่วยให้เพิ่มออกซิเจนให้ความสดชื่นแก่ปูแล้วมันยังช่วยในการผสมพันธุ์ปูได้ด้วย เพราะปูจะรู้สึกแบบผ่อนคลายและรีแลกซ์แต่ว่าในเรื่องของการถ่ายน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยว่าไม่ให้น้ำเน่าเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ช่วยเนี่ยจะช่วยเพิ่มออกซิเจนและช่วยให้น้ำใส แต่ว่าถึงเวลาครบ สาม วัน เจ็ด วันอะไรเงี้ย มันจะมีขี้ปูขี้สาหร่ายอะไรเงี้ย ซึ่งยังไงมันก็ตกตะกอนเป็นเศษอาหารเศษอะไรเงี้ย มันตกตะกอนอยู่ตรงที่พื้น ครบ สิบห้า วันปุ๊บยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนถึงแม้ว่าน้ำจะสะอาดน้ำจะใสอยู่ แต่ว่าตะกันพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคมากกว่า สายพันธุ์ของเราอาจจะเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านผสมด้วยบ้าง ดังนั้นปูของเราจะเหมาะที่อาหาร สามถึงห้า เม็ดครับ แต่ว่าสำหรับลูกปูอายุ หนึ่ง เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลดหลั่นปริมาณการกินลงมาอาจจะเหลือ หนึ่ง เม็ด สำหรับลูกปูที่เราเพิ่งทำคลอดหรือสะบัดคลอดออกมา หรือว่าแม่คลอดออกมาเนี่ย ก็อาจจะกินประมาณตัวละครึ่งเม็ดอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะบดอาหารเม็ดเล็กๆ แล้วก็กระจายออกไปให้ หรือว่าอาจจะใช้อาหารปลาสุกุระเม็ดเล็กๆเนี่ยสามารถให้ปูกินได้ สิ่งสำคัญในการให้ก็คือเราต้องหมั่นสังเกตว่าอาหารพอไหม เหลือไหม แล้วเราถึงจะมาปรับปริมาณการให้ในแต่ละวัน ทีนี้สิ่งที่เน้นย้ำอีกอย่างนึงก็คือนอกจากการให้อาหารเม็ดเป็นแหล่งอาหารหลักแล้ว อาหารเสริมที่เราจะให้ไปในปูเนี่ย มันก็อาจจะมีผลไม้ เราจะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราจะเอาวางไว้มุมนึง การผสมพันธุ์ปูเนี่ย เราจะเริ่มจากการสังเกตเพศปูก่อน ปูจะเริ่มแสดงสัญลักษณ์ทางเพศ หรือเราสามารถคัดแยกเพศปูได้เนี่ย ประมาณ สาม เดือนครึ่งถึง สี่ เดือน เราจะ ปู สาม เดือนครึ่งถึง สี่ เดือนเนี่ย ปูจะมีขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้ว เราก็สามารถจับแล้วพลิกท้องขึ้นมา ถ้าเป็นตัวไหนเป็นตัวผู้เนี่ย ท้องมันจะมีสัญลักษณ์ของห้องน้ำชาย สำหรับตัวเมียเนี่ย ท้องจะเป็นขีด เป็นจับปิ้งขีดๆอย่างเดียว สามถึงสี่ เดือนเนี่ย เราสามารถพลิกตัวดูได้ เวลาจะเลือกปูมาผสมกันเนี่ย ต้องเลือกปูที่มีขนาดร่างกายใกล้เคียงกัน หรือว่าต้องใช้ตัวปูตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวปูตัวเมีย เพราะว่าปูตัวเมียจะเป็นปูที่เลือกตัวผู้ ถ้าตัวผู้อ่อนแอตัวผู้ ไม่ใหญ่โตหรือไม่แข็งแรงเท่าตัวเมีย ตัวเมียจะไม่ยอมผสมพันธุ์ด้วย ตัวเมียจะเป็นตัวเลือกตัวผู้ ทีนี้จำนวนที่ใช้ในการสัดส่วนหรืออัตราที่ใช้ในการผสมพันธุ์ในการจับคู่กันเนี่ย ในพื้นที่หนึ่งตารางเมตร หรือในวงบ่อหรือว่าในบ่อกระชังหนึ่งตารางเมตรเนี่ย เราจะใช้อัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียก็คือจะใช้ ตัวเมียสองตัวต่อตัวผู้หนึ่งตัวหรืออาจจะเพิ่มปริมาณเป็นตัวผู้ตัวเมียสามตัวหรือตัวผู้หนึ่งตัวก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเอ๊ะเราทดลองทำดูแล้วว่ามันมันมันพึงพอใจหรืออัตราการผสมติดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมในการจับคู่ผสมเนี่ยเราสามารถจับให้ปูมาอยู่ร่วมกันได้ระดับน้ำก็ประมาณท่วมหลังเท้าท่วมข้อเท้าหน่อยนึง แล้วก็สร้างบรรยากาศให้เขาอาจจะมีที่หลบซ่อนมีศาลาอย่างเงี้ยเพื่อเขาหลบมุมเวลาเขาผสมพันธุ์กันเนี่ยเราไม่ต้องไปรบกวนไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปสังเกตเขาถ้าเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเขาจะแยกออกจากคู่เขาทันทีเขาจะไม่จับคู่ผสมพันธุ์กันครับผม ช่วงเวลาที่ปูชอบผสมพันธุ์ก็คือช่วงที่ได้ยินเสียงน้ำตกหรือว่าช่วงที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องอากาศเย็นๆเหมือนก่อนฝนจะตกเนี่ยปูจะจับคู่ผสมพันธุ์กันในแบบของคุณสุริยพงษ์จักรข้องเนี่ยของน้องออสนะครับผมเขาจะทำการจับคู่แบบคอนโดซึ่งเอาปูมาใส่ในกล่องเป็นคู่เป็นคู่หรืออาจจะใช้อัตราส่วนเพิ่มตัวผู้ต่อตัวเมียไปก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา อันนี้เป็นวิธีการผสมแบบแบบคอนโดของน้องออสซึ่งซึ่งซึ่งข้อสังเกตก็คือ จะจะจะมีความ ความความไม่สะดวกนิดนึงในการที่จะเปิดเปิดส่องหรือว่าสำรวจสังเกตของมัน มีของเกษตรกรอีกท่านนึงคือของพี่ดวงจันทร์ของพี่ดวงจันทร์เนี่ยเขาจะประยุกต์ใช้ เขาจะนำพ่อแม่ปูที่พร้อมผสมเนี่ยเอามาใส่ วัสดุที่หาได้ในตามพื้นบ้านก็คือขวดน้ำห้าลิตรแล้วก็ตัดปากหรือว่าขวดน้ำยาล้างจานอะไรเงี้ยตัดปากล้างให้สะอาดแล้วจับปูเข้าไปใส่เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ วิธีการสังเกตว่าปูผสมติดหรือไม่ผสมติดพี่ดวงจันทร์ก็จะไปหมั่นแง้มเปิดฝาดูแล้วว่าดูว่าตัวไหนผสมติดหรือไม่ติดก็จะทำการแยกแม่ตัวนั้นออกมาไว้ข้างนอกอีกทีนึงซึ่งวิธีนี้ต้นทุนไม่สูงและข้อดีของมันคือเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ย พี่ดวงจันทร์ จะไม่ต้องไปสัมผัสตัวปูเลยสามารถเปิดฝาถังน้ำแล้วก็รินน้ำออกได้เลยครับผมวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกและประหยัดใช้พื้นที่น้อยใช้ต้นทุนต่ำเป็นวิธีที่น่าสนใจอีกวิธีนึงครับผม สำหรับการสังเกตการตั้งท้องของของแม่ปูเนี่ย พ่อปูกับแม่ปูเวลาจับคู่ละเขาพึงพอใจกันเนี่ยเขาจะผสมพันธุ์กัน โดยใช้เวลาในการผสมเนี่ยอาจจะใช้เวลา ห้าถึงสี่ชั่วโมงนะครับห้านาทีถึงสี่ชั่วโมงได้เลยบางคู่ก็ผสมแป๊บเดียวบางคู่ก็อาจจะผสมนานแล้วแล้วแต่ความพึงพอใจของเขาภายในหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยเราต้องหมั่นไปสังเกตดูว่าถ้าเขาผสมกันแล้วเนี่ย ตัวแม่ปูเนี่ย จะขึ้นมายืนเหนือน้ำจะไม่ยอมเอาตัวเองอยู่ในน้ำเป็นอันขาด เขาจะขึ้นมายืนและเหย่งขาเขาจะยืนค่อมเขย่งเขย่งบนน้ำ ถ้าเกิดเราเราใส่สาหร่ายใส่อิฐบล็อกใส่อะไรไปเนี่ยเขาจะขึ้นมายืนบนอิฐบล็อกหรือยืนบนสาหร่ายหรือยืนบนผักตบเลย เราก็จะทราบได้ว่าปูตัวนั้นท้องละ สำหรับมือใหม่ที่ที่อาจจะยังลังเลหรืออาจจะยังไม่แน่ใจว่าปูท้องหรือไม่ท้องเราสามารถจับแม่ปูตัวนั้นมาพลิกดูพลิกดูตรงท้องปุ๊บ พลิกดูตรงท้องถ้าปูที่ยังไม่ท้องเนี่ยเส้นท้องมันจะเป็นสีใสแบบวุ้นเส้น แต่ถ้าเกิดใกล้ที่จะผสมละมีความพึงพอใจในเพศผู้ละเส้นท้องจะเป็นสีขาวเหมือนน้ำนม แต่ถ้าเกิดตัวไหนแสดงว่าผสมละท้องละเปิดดูท้องเปิดปุ๊บจะเป็นไข่เม็ดสีขาวๆทีนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าจะจัดการยังไงต่อจากไข่สีขาวเนี่ยอีกหนึ่งเดือนผ่านไปจะกลายเป็นไข่สีเหลืองไข่จะเริ่มแก่เป็นสีเหลืองพอครบหนึ่งเดือนไข่แก่เป็นสีเหลืองปุ๊บต้องรอไปอีกหนึ่งเดือนไข่จะกลายเป็นสีดำ มันจะกลายเป็นตัวลูกปูที่มีอวัยวะครบจะมีสีดำก่อนที่จะเป็นไข่สีดำเป็นตัวปูสีดำเนี่ยมันจะมีระยะวิกฤตก็คือจะเป็นลูกปูตัวสีขาวเล็กๆๆๆเนี่ยก่อนที่ก่อนที่มันจะแก่จัดซึ่งเกษตรกรบางท่านอาจจะคำนวณเวลาผิดซึ่งตรงเนี้ยเน้นย้ำหน่อยนึงว่าถ้าเกิดเราจะทำคลอดด้วยตัวเองเนี่ยเราต้องรอสังเกตว่าลูกปูนะ มันพร้อมหรือยังอวัยวะครบแล้วมีสีดำเข้มหรือยังถ้าเราไปตีก่อนเวลาเนี่ยอาจทำให้เกิดความเสียหายลูกปูจะไม่สามารถช่วยตัวเองได้เพราะว่าเวลาเราทำคลอดเสร็จแล้วเนี่ย ยังไงแม่ปูจะไม่เลี้ยงดูลูกปูเราต้องนำแม่ปูออกไปผสมหรือไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่อได้เลยครับผม ระดับน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องลึกมากครับในการสะบัดเพื่อเราจะดูปริมาณและดูจำนวนลูกปูก่อน แต่ว่าพอพอจะนำลูกปูในกระมังไปเลี้ยงทีนะเราสามารถเพิ่มระดับน้ำแล้วก็ใส่ พื้นที่พื้นผิวให้ปูเกาะได้อย่างเช่นของลุงสุรพลเนี่ยเขาจะใส่ตะข่ายฟ้าของราชภัฏเนี่ยจะใส่สลายอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ลูกปูเนี่ยสามารถไต่ได้ไต่ในน้ำแล้วกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผม สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงปูนาเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะมันจะต้องเริ่มเลี้ยงยังไงมีรายละเอียดและใช้ต้นทุนอะไรในการเลี้ยงไหมมีองค์ความรู้มีวิธีการเลี้ยงที่ที่ยุ่งยากอะไรไหม เราสามารถเราสามารถจากการทดลองทำมาส่วนหนึ่งของคณะเกษตรราชภัฏแล้วก็ของกลุ่มผู้เลี้ยงปูนานำร่องในพื้นที่แจ้ห่มเนี่ยพบว่า ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงให้แบบเลิศหรูอลังการหรือว่ามีการลงทุนสูงอะไร ให้เราทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเราก็คือทำตามที่เรามี การเลี้ยงปูเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้วัสดุ ในพื้นบ้านหรือในครัวเรือนเราได้เลยถ้ามีถ้วยถังกะละมังหม้อหรือว่ามีวงบ่อซีเมนต์หรือมีผ้าดำเก่าๆเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้เลี้ยงปูได้หมดไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปหาอะไรเพิ่มสำหรับพันธุ์ปูก็เหมือนกันพันธุ์ปูนี่ถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์มากก็อาจจะซื้อพันธุ์ปูทางการค้าของเขาหรือถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์ก็สามารถซื้อปูราคาถูกจากทุ่งนาที่เขานำมาขายโลละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทหรืออาจจะไปหาเก็บเองก็ได้อาจจะลงไปเก็บสักครึ่งวันเนี้ยก็ได้สามารถได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูมาละก็คือทำตามพ่อหลวงบอกก็คือทำตามพอเพียงพออยู่พอกินของเราไปก่อน ซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับผู้เริ่มเลี้ยงมือใหม่ผู้เลี้ยงปูเป็นอาชีพในพื้นที่ของจังหวัดลำปางครับผม